เขาไม่รับว่ะ
ไม่มีขั้นอ้อมไหม
ราเมนอุ้ย
จะไปไหนวัยรุ่น
ยิงเลยดิ
หมอบเชียวมึง
เยอะมาก
ขึ้นมาดิจะลงไหม
ไม่เอาว่ะพี่มีปืนไม่เอา
มันเยอะมึงไม่เห็นเหรอ
กะจะบู๊หน่อย
ไอ้เหี้ยเสียไปไม่คุ้ม อ่ะปลดล็อกละ
เกียร์เดี๋ยวหัวว้า แต่เขาไม่เอาดีกว่า
ลองป่ะวัยรุ่นลองไหมลองป่ะ อ่ะลองป่ะ
เอาเลยงั้นอะ เพื่อนมันหนีด้วย
มันอยู่ในพุ่มอีกมันอยู่ในพุ่มอีกไม่ต้องไม่ต้อง บอกไม่ต้องไอ้เจ๊ เจ๊ไม่ต้องเล่นเจ๊
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เพื่อนได้ปะ เพื่อนหน่อย เองรอบูธ
ว้าย
เจ๊ไปปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยเจ๊
รถเขาไม่ไม่มีไอดีว่ะไอไอไหม
เฮ้ยไม่มีได้ไง เพื่อนตายอีกแล้วเนี่ย ระวังในพุ่มนะ เอาหน่อยเว้ย หนึ่งต่อสี่อะ
ยังมองไม่เห็นวะ
ตีเป็นนัวๆหลังหักดิยิงเงี้ย มันต้องลบ
ไม่เป็นไรครับสวย
เจมันชุบมันชุบ เฮ้ยจะพาวอีกเหรอหนุ่มเข้าหัวไปดิ headshot เนี่ย
พี่ตัวอยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเบิกรถอยู่
เอ้ยยิงยิงได้ยิงได้ ยังรอปะ
ลวงเด้
แต่ว่าอยู่ไหนวะอ๋อ มันตัวอยู่ในรถอะ
เอ้ยมึงทิ้งเพื่อนได้ไงวะ
โอ้ทิ้งเพื่อนไม่เอาเลยอะ พี่พี่ไปมายิงต่อไป